สวัสดีชาว ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนแป๊บเดียวเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่า Florentino แพทล่าสุดนะครับผม แพทปัจจุบันนะครับ S2 2023 นะครับผม หรือ S3 วะ S3 เนี่ยS3 2023 นะครับผม ก็ ตั้งค่าแพทใหม่ก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มันเป็นการตั้งค่าที่ GM ไม่ได้บอกเรานะครับผม บางคนก็อาจจะรำแบบ ความรู้สึกอาจจะรำแบบแปลกๆไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมแม่งเป็นมาเลย ก็ จะมีการตั้งค่าปรับเปลี่ยนอะไรจาก แพทก่อนก็เรามา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ไปครับ ตั้งค่า อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าทั่วไปของผมนะครับผม ทุกคนจะปรับสูงก็นะ ถ้าโทรศัพท์แรงๆก็ปรับสูงนะครับผม มันก็ จะได้แบบภาพสวยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าเครื่องใครไม่แรงก็อาจจะกระตุกนะครับผม ถ้าปรับสูงมากของผมปรับสูงมากไม่ได้นะครับ ปรับได้ครับ แต่ว่าแม่งจะกระตุกแล้วก็แดกแบตครับผม ผมก็เลย เลือกปรับกลางดีกว่า แล้วก็ Particle นี่ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าปรับสูงมาก เอฟเฟกต์มันก็จะ ยังไงอะ เอฟเฟกต์มันก็จะแบบดูแบบ เสมือนจริงขึ้นแบบ เอฟเฟกต์ใหญ่มองชัดสวยอะไรอย่างนี้นะครับ Particle นะ สองตัวนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ทำให้เครื่องกระตุกกับไม่กระตุกนะครับผม ถ้าเครื่องใครไม่แรงนะ ของผมนี่มันเป็น iPad Gen 8 นะครับผมก็ แรกๆสมัยก่อนแรกๆผมซื้อมาผมก็จะปรับ สูงสุดหรือไม่ก็สูงนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้แม่งไม่ได้ว่ะ เล่นแล้วแม่งแบบบางทีมันก็แบบวาร์ปบ้างกระตุก งักๆทั้งที่เน็ตมันก็ไม่ปิงนะครับผม เครื่องมันอาจจะไม่ไหวนะ ความสว่างก็แล้วแต่นะครับผม ตัวนี้ไม่มีผลกับ แบตนะครับ หน้าจอนะ แสงหน้าจอนะครับผม ผมก็ปรับสว่างสุดไปเลยนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับผมควบคุมครับผม ก็ ความไววงล้อ skill ก็ปรับสุดนะครับ เอาไว้แบบเวลา เราลากนิ้ว skill ไปหาศัตรูนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็อาจจะตั้งช้ากว่านี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่เร็วไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม เวลาวาดนิ้วมันจะได้ไวนะ จอยสติ๊กก็ สไลด์ครับผม ง่ายๆ ความไวมุมกล้องก็เหมือนเราแตะลากดู map นะครับผม ผมก็ปรับสุดนะ ตั้งค่าโหมดโจมตีก็ ถ้ามาเหมือนเดิมเรียก ใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบโจมตีอัตโนมัตินะครับแต่ผมแนะนำให้เลือก โจมตีคีปและป้อมนะครับผมอันกลางนะ ต่อไปก็วิธียกเลิก skill ก็ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับบางคนไม่เหมือนกันนะบางคนจะลากไปแบบ หากากบาทนะครับผม แต่ของผมลากออกจากปุ่มนะครับผมเพราะว่าหน้าจอผมมันใหญ่นะ ต่อไป ล็อกเป้าหมายจากรูปฮีโร่นะครับ ตัวนี้ แล้วแต่คนถนัดนะครับผมแต่ iPad ผมมันไม่ได้เพราะว่าผมมันต้องย้าย ปุ่ม skill เลื่อนขึ้นไปข้างบนเพื่อให้จับถนัดนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งโต๊ะเล่นนะ คือผมไม่ได้หนีบเล่นอ่ะคือผมใช้มือ ถือแล้วก็เล่นเอานะครับผม ก็เลย ตั้งตัวนี้นะ ไม่แสดง รูปฮีโร่เป้าหมายนะครับผม ต่อไปวิธีโจมตีศัตรูก็ มันก็มีให้เลือกแค่2อันนะครับให้เลือกเป็นวงล้อนะครับผมดีที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อไป เล็งเป้าหมาย อันนี้ก็ มีผลนะครับผม ต้นเกม ถ้าอยู่ในเลน ใกล้ที่สุดก็จะดีนะครับ แต่ถ้า เพื่อมาเติมเราก็เป็นจำนวน HP ต่ำสุดนะครับผม แต่ต้นเกมถึงกลางเกมจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับมันจะเข้าไปตีเลือดที่น้อยสุดนะ เปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดนะครับผมไม่ใช่จำนวนนะไม่ใช่จำนวนเลือดรวมนะครับผม แต่ถ้า late game แนะนำเป็นจำนวน HP ต่ำสุดนะครับผมเพราะว่า fight ใหญ่ๆมันจะพุ่งไปหา carry ก่อนนะครับพวก mage นะ มันจะไม่ไปหาแท้งนะครับตัวนี้นะ แต่ถ้าเราไปตั้งอันนี้ ตัวไหนเปอร์เซ็นต์น้อยสุดมันก็จะพุ่งไปหาตัวนั้นนะครับถ้า สมมุติว่าแท้ง มันจะตายอย่างเงี้ย เลือดเปอร์เซ็นต์มันแบบหลอดมันน้อยกว่า carry นะครับมันก็จะพุ่งไปหาแท้งนะครับผม คือมันไม่เหมาะนะครับ late game ควรตั้งเป็น อันกลางดีที่สุดครับคือจำนวน HP ต่ำสุดหรือว่าตั้งอันนี้ตลอดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะ ต่อไปก็ ตั้งค่า skill นะครับผมอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ วงล้อ skill ครับดีที่สุด อันนี้ก็ตำแหน่งที่ใช้ skill ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ของผมเหมาะสำหรับการลากครับ เพราะว่ามันก็จะต่างกันนะแต่ถ้าแตะอันนี้ปุ๊บพอเราลาก skill ปุ๊บ เราจิ้มปุ๊บเนี่ยไอ้ค่าเริ่มต้นเนี่ยพอเราจิ้มปุ๊บเนี่ยแล้วเราลากเนี่ย skill มันเหมือนมันจะย้อนกลับหลังครับผม แต่ถ้าเราตั้งตำแหน่งนิ้วเนี่ย มันจะไปตามที่นิ้วเราวาดนะครับ คืออันนี้ดีกว่าครับสำหรับผมนะ คนอื่นผมก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้บอกตามที่ผมใช้นะ ส่งสัญญาณอันนี้แล้วแต่ครับของผมแตะครับ แล้วก็มาตัวสำคัญครับผมโจมตีขณะเคลื่อนที่ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเปิดนะตัวเนี้ย แต่ของผม iPad ผมถ้าเปิดแล้วแม่งแบบชอบงึกงึกงักว่ะ เพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันผมก็บอกไม่ถูกแต่ผมชอบกดนิ้วรัวๆไง มันจะชอบแบบ งึกงึกงักงักงึกเหมือนจะไปแต่ก็ไม่ไปหันหลังไปหันหลังมาอย่างเงี้ย เวลาศัตรูมันหนีอ่ะเวลาเราลำอ่ะมันอยู่หลายๆคนเงี้ยมันจะเลือกไปหาตัวนั้นตัวนี้อ่ะ มันจะงึกงักเว้ย มันเหมือนจะไปแม่งก็ไม่ไปแม่งถึงย้อนกลับมาอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปเลือกปิดนะครับผม ต่อไปก็ปุ่มบังคับทิศทาง ตัวนี้ มันแล้วแต่นะครับผม ถ้าเริ่มต้นมันก็ เวลาเรากดลากปุ่มแอนะล็อกมันก็จะอยู่กับที่นะแต่ถ้า เราติดตามอย่างเงี้ย เราแตะไปทางไหนมันก็จะไปตามนิ้วเรานะครับผมก็เลยเลือกตัวนี้นะเพราะผมลองมาหมดแล้ว ปรับเยอะครับเล่นหลายเกมครับผมกว่าจะแบบให้มันพอดีเราให้มันเราแบบเข้าใจให้มันแบบลื่นๆ ตามสไตล์เราตามนิ้วเรานะครับผม ผมก็เลยเลือกเป็น ไม่ติดไปเลือกเป็นติดตามนะครับปุ่มบังคับทิศทางนะ ต่อไปก็มุมกล้องติดตาม ขนาดลาก skill อันนี้ก็จะเหมาะกับ พวกใช้ skill ไกลๆนะครับผม พวกมวยนะครับแรด แล้วก็กิลเดอร์นะไอ้พวกที่ skill มันแบบไกลๆยาวๆเงี้ยมันเวลามันวาดนิ้วอะ ยอนอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นมุมกล้องไกลๆนะ คืออันนี้มันไม่ค่อยสำคัญกับฟอเรนอยู่แล้วผมก็เลย ไม่นะครับปิดผมก็เลยไม่ติดตามนะค่าเริ่มต้น เนี่ยไอตัวเนี้ยสำคัญครับผม คาดการณ์การเคลื่อนที่ที่ GM เขาแอบเอาเข้ามานะครับผม GM เขาแอบเอาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้บอกเรานะ ถ้ามาแรกๆมันก็อาจจะเปิดหรือปิดผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ปรับไปปรับมาปรับไปปรับมาอยู่หลายเกมอะ จนผมมาพบว่า เปิดถ้าเราเปิดเนี่ย มันจะลำแบบ ยังไงวะถ้าปิดมันก็จะปกติใช่ป่ะ คนเรามันก็จะวางแบบ ตามสไตล์เราเรากดนิ้วภาพมันก็จะปึ๊บปั๊บปกติใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย อารมณ์มันจะแบบว่า คล้ายๆ cancel animation เว้ย หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองผมก็ไม่รู้นะครับ มันจะแบบ พุ่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่ามันเหมือนจะแบบมีหน่วงๆนะมันเหมือนจะหน่วงๆแต่มันก็มันไปตามดอกอะ ตามยังไงผมบอกไม่ถูกอะ ผมจะอธิบายยังไงฮะที่ให้ทุกคนเข้าใจวะ ทุกคนก็ลองทำดูนะครับลองตั้งดูแล้ว ผมว่ามันก็มีความต่างอยู่นะ มันไม่เหมือนกันนะครับปิดกับเปิดเนี่ย แต่2ตัวเนี้ย ไอโจมตีขณะเคลื่อนที่เนี่ยกับไอ2ตัวเนี้ยเนี่ย ผมว่ามันมีผลคล้ายๆกันนะ มันต้องตักปรับคู่กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมไอ2ตัวเนี้ย แต่ผมลองเปิด โจมตีขณะเคลื่อนที่แต่ผมเปิดคาดการณ์ ผมลองลำดูแล้ว มันเงื้องักอย่างที่ผมบอกไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้คู่บนเนี่ย ผมเลยลองปิด ปิดมันก็แลดีกว่าว่ะ สำหรับผมนะครับคนอื่นเขาอาจจะเปิดนะอันนี้คือ สำหรับผมนะครับ ย้ำนะครับ ก็ คนเรา มันอาจจะตั้งไม่เหมือนกันเล่นไม่เหมือนกันความเคยชินอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าสามารถลองไปปรับเพื่อดูเป็นแนวทางได้นะครับว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับตามนี้นะ ปฏิเสธอันนี้แล้วแต่ครับ ปิดเปิดโอเคเราไปดู ตั้งค่า UI นะครับผม มาดูตั้งค่าในเกม ของผมมันจะมีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปรับเล็กปรับใหญ่เนี่ย ถ้าปรับห่างเนี่ย ปุ่มมันใหญ่แล้วเวลาเรา combo เนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้ตั้งโต๊ะไม่ได้หนีบเล่นนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยหนีบตั้งโต๊ะเล่นเลยนะครับ คือเวลาเรา combo เราจะไม่มอง skill อยู่แล้วใช่ไหมเราจะกดตามสัญชาตญาณนะครับผมเนี่ย ถ้าเดิมๆมันจะอยู่ข้างล่างเงี้ย ผมจับ iPad ไม่ถนัดนะครับถ้ามันอยู่ข้างล่างผมต้องเลื่อนขึ้นไปให้สุดอย่างนี้นะ ถ้ามาตรฐาน มันก็แบบกลางๆนะมันก็ยัง กดไม่โดนอยู่ดีครับเวลาเราลำมันจะหลุด combo นะเพราะว่าปุ่มมันห่าง แค่มาตรฐานนี่ก็ห่างแล้วนะครับผมเลยปรับเป็นแท็บเล็ตนะแท็บเล็ตนี้มันก็ห่างนะครับแต่ว่า มันยังแบบนิ้วเรายังพอไปได้แบบให้มันกดโดนบ้างแต่ว่า ส่วนใหญ่เวลาผม combo นิ้วผมมันชอบไปโดนปุ่มตีป้อมเว้ย มันเลยทำให้แบบจังหวะจะฆ่าได้เงี้ยเลือดมันเหลือแบบ 1% เงี้ย ผมทะลึ่งพุ่งไปหา creep ไง ก็โอ้ยถ้าช็อตนะอย่างนั้นนี่ผมเจ็บมาเยอะแล้ว บางทีก็โดนปุ่มตี creep บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะโดนตีป้อมมากกว่าครับเวลา combo แทนที่มันจะกด skill 2แล้วก็ไปกดตีธรรมดามันเสือกไปกดตีป้อมครับผมสวย เป็นอะไรที่สวยงามมาก โอเคนะครับก็ตามนี้นะของผมนะแต่มือถือก็น่าจะมีแค่อย่างเดียวละมั้งใหญ่ ใหญ่กับมาตรฐานแล้วมั้งแต่ของผมมันปรับได้3เนี่ย ผมก็เลยแท็บเล็ตครับผมบันทึกแค่นี้ อันนี้ร้านค้าพวกอะไรขยายแผนที่อะไรก็ แล้วแต่คนถนัดนะครับผม ก็ จอมใหญ่เนาะ ก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวผมเลื่อนดู รายละเอียดเป้าหมาย อันนี้แล้วแต่คนนะครับผมปิดครับผมมันเกะกะหน้าจอครับ ผมไม่ค่อยมองอยู่แล้วนะผมมองตลอดนะ เนี่ยตัวเนี้ย รายละเอียดเป้าหมายเนี่ย ผมปิด มุมกล้องผมเปิดนะครับผม พวกทิศการต่อสู้ทศนิยมอะไรผมปิดหมดเลยนะ ก็ดูเอานะครับผม แล้วก็มาดู FPS นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็บางคนก็บอกว่าถ้าปิด มันจะลื่นนะครับผมว่าแม่งเหมือนกันว่ะ สำหรับผมแม่งเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะเลย ผมก็เลยเปิดมันจะได้ดู frame rate ได้นะครับผมว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะ อันอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมก็ตามนี้นะ สนามรบ ของผมมันมีใกล้ไกลแล้วก็ไกลมากนะครับผม ถ้าผมตั้งไกลเนี่ย ภาพมันใหญ่ครับปวดตามันใกล้อะมันเบลอเบล่าเลยนะครับผม iPad ก็เลยเป็นเลือกเป็นไกลมากนะครับมันจะได้มองแบบภาพปกติเหมือนเล่นในมือถือนะ ตัวนี้สำคัญนะครับโหมด frame rate สูงนะครับผม ถ้าอยากรันลื่นๆควรเปิดนะครับแต่ก็ อาจจะทำให้โทรศัพท์ของคุณร้อนได้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วนะครับผมแล้วก็จะกระตุกนะครับผมถ้าเครื่องไม่แรงจริงนะครับ แต่ iPhone ไม่ค่อยมีปัญหานะพวก iOS iPad อะไรพวกนี้ ก็ลื่นอยู่แล้วนะ เค้าโครงก็แล้วแต่คนนะครับเค้าโครงถ้าเปิดมันก็จะแบบภาพตัวละครมันก็จะแบบ มีแบบ ขอบๆดำๆหน่อยนะ ผมปิดครับ เปลืองแบต เปลืองเอฟเฟกต์ ไม่รู้เกี่ยวเปล่าไม่รู้นะ สกินป้อมผมก็ปิดแม่งหมดอะ ปิดทุกอย่างไอ้ที่แบบทำให้มันแบบ ความรู้สึกเราไอ้เหี้ยแม่ง ไม่มีประโยชน์อะเอาออกไปอะไรเงี้ยความคิดผมนะมันไม่มีประโยชน์อะเอาออกไป เนี่ยถ้าอยากเท่ก็เปิดนะครับพวกเนี้ย soft light ตัวนี้ต้องเปิดสูงมากนะครับภาพสวย แต่ไม่เอาครับแดกแบต นี่ก็ปกติเอฟเฟกต์หมอกผมเปิดนะ คำแนะนำอะไรผมปิดแม่งหมดแล้วตัวเนี้ย เอาไม่สนใจครับ อันอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับ สำคัญก็มีแค่ตั้งค่าทั่วไป ควบคุม แล้วก็สนามรบนะครับแค่นี้ อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ควบคุมมากกว่าครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ทุกอย่างมันก็ต้องมีการฝึกฝนนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าตั้งค่าแล้วเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ แต่มันก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมการตั้งค่านะใน teamfight นะครับผมมันสำคัญนะครับ ถ้าเราตั้งค่าไม่ดีเราอาจจะรำแบบ เอ๊ะทำไมกูรำแบบนี้ว่าทำไมมันกระตุกทำไมมันถึงไม่ไปอย่างนี้มันก็มีส่วนนะครับผม แต่ฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างต้องใช้การฝึกฝนเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงจะเล่นเป็นเลยไม่ใช่นะครับ คลิปนี้มันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม ก็วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ